สวัสดีค่ะ Good evening. Suffix คำอาคมนะคะคำที่ใช้เติมหลังคำเพื่อให้คำเหล่านั้นมีความหมายแตกต่างออกไปคำ suffix ที่ทำให้เป็นผู้ทำก็ได้แก่นะคะ n or n ear er link ตัวอย่างนะคะ history นะคะก็จะหมายถึงประวัติศาสตร์พอเป็น historian ก็จะหมายถึงนักประวัติศาสตร์ collect สะสมพอเป็น collector ก็จะหมายถึงนักสะสมหรือว่าผู้รวบรวม engine กลจักรหรือว่าเครื่องจักรพอเป็น engineer จะหมายถึงวิศวกร learn เรียนหรือว่าความรู้พอเป็น learner จะหมายถึง learner จะหมายถึงผู้เรียนหรือว่านักเรียน assist นะคะช่วยเหลือพอเป็น assistant ก็จะหมายถึงผู้ช่วยเหลือ found สร้างขึ้นค่ะพอเป็น founder จะหมายถึงผู้สร้าง teach สอน เป็น teacher ก็จะหมายถึงผู้สอนหรือว่าคุณครู print นะคะแปลว่าพิมพ์พอเป็น printer ก็จะหมายถึงผู้พิมพ์ เครื่องพิมพ์ ก็โชคดีมีทรัพย์นะคะ Fortune and to be rich ค่ะ suffix คำอาคมนะคะที่ทำให้เป็นผู้ทำก็ได้แก่คำเหล่านี้นะคะมีการใช้ประมาณนี้นะคะโชคดีมีทรัพย์ไม่เจ็บไข้นะคะ Good health and to be rich สวัสดีค่ะ Good evening.